ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ
เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาต้องซื้อหรือขายรหัสเกม ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป นี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้ เครดิตเยอะรีวิวเยอะปลอดภัยไม่โกง เพจแท้ยอดไลค์70,000 ขึ้นไป เดี๋ยวแปะลิงก์เพจไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ
ฟอเรนติน
โห บอกให้ตัดเลือดห้าสักห้าตัว
ไม่เห็นจำนวนนี้เลยกำลังมา รอแป๊บ
เออ มันต้องทำแล้วเออแหละเออวอร์ม
ปับหนึ่ง
นั่นแหละเป็นไงโอ้โหของจริงอ่ะ มึงนี่มึง
เอียงเวล เทลเยเอเอียง
ทำให้กูผิดหวังเลย
จริงอะ
มันต้องโยกโยกแล้วก็ดึงไอ้โต๊ด
โยก็ดึงเหรอ
<laughs> มึงเลิกเล่นนะ
เอ้ยหมิ่นแก๊กกูเหรอ รู้เรื่อง
บอกแล้วมึงโยกโยก
โยกโยก ปรับโดนแล้วหนึ่ง
เออเนี่ยกูบอกแล้วโห
ไอ้สัส กูไม่ได้โยกอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยกูลืมดู โอ้โหเพลินไปหน่อย
อ๋อ
อ๋อ
เพิ่งจะ ตี 1:50เอง ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เรานอนเช้า เดี๋ยวดูบอล
บอลตีอะไรวะตีสาม
ตี 2กูไม่ดูหรอก กูดูพรุ่งนี้เชลซีกู เฮ้ยต้องบวกแล้ววะ
เว้ย
บวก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 ได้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  โอ้คีล่ามาคีล่ามา อันนี้มันโดดมาหากูหมดเลยเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้อง มันตีมังกรไม่ตีวะ เฮ้ยสวยสวยสวยเล่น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 
ตีสวย
คีล่ามา ไม่มาวะ
เอาอีกตัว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 
เอายกยกยกครับยกครับ
เล่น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 
ยก
เออ
ปวดจังวะ
คุ้มคุ้ม ตีไม่เอาอ่ะ ไม่ตีอ่ะ
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิมีดึงมีดึง เอานานะรอนะรอนะรอนะ
ไม่มีติไม่มีติสู้ไม่ได้
เอาโหเทลคิดว่าจะมาช่วยตี
ตีรอ
โอ้ย
ขับหัวจ่ายตีเองสบายอยู่แล้ว ไอ้เนี่ย เฮ้ยแม่งซิงเนลลงว่ะ ร้อยเลยออนเรียบร้อยหนึ่ง อันนั้น
บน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  ต้องขึ้นไปบน
ไม่ต้องมาก็ได้
โอเค
ไม่ที่จริงอะเมจไม่ควรมา
คูคูคู
เพราะว่าแม่งยังไงป้อมก็ไม่แตกไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจมาทำเหี้ย
ใช่ใช่ใช่ลืม
ครูครูครู
กะแบบว่าให้ทำบนให้เยอะๆไอ้เหี้ยตักเสือกมาล่าง ยิ่งฟอร์เรนแม่งตีคีปช้ามาก
อ๋อ ที่จะดึงผม
ไหนจ๊ะ
ป่าอยู่บนนั้นนะ
ฟอร์เรนอยู่ไหนเนี่ย
ป่าอยู่บนนะป่าอยู่บนนะเมจอยู่กลาง เมจมันชิวเมจมันชิวโยกโยก ป่ากลับแล้วอ่ะ
เอ้ยโหย
ไอ้กลาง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  ไอ้ตีโดดดิ
แม่งไม่ได้
ต้องโดนแล้วนะ แค่นั้นแหละ โหเพิ่มเลือดเยอะอย่างวะ เฮ้ยปลาดอกเบ้า
ป่ามันเดินเอ้ยบนบนบนเดี๋ยวบนแตก
โอ้แม่งลงมารีเลือดโคตรเยอะเลย เฮ้ยมันไม่กลับอ่ะ
อะไรวะ อะไรนะไอ้
แตกมันเนี่ย
โอ้โหดึงกับ ด้วยวงแหวนนะไอ้เหี้ย
อ้าวปลาดอกว่าว
ด้วยวงแหวน
มึงต้องบอกว่าโดนโดนมึงต้องตะโกนอีกโดน มึงไม่บิ้วอารมณ์
โอ้ยมีแรง กูไม่มีแรงไอ้เหี้ยกูง่วง
ง่วงอะไรวะ
ไม่เห็นตัวอะไรออน
มันไม่ใช่มึงแล้วเนี่ยโหมึงง่วงตอนเนี้ยไม่ใช่แล้วตอน
อะไรนะ
มึงง่วงอะไรตอนนี้มึงต้องเปิดเนตรดิ
เดี๋ยวนี่เพราะว่า
เรียบร้อย
ไอ้ล่างนะ
เมจยังอยู่กลางเลยเมจกำลังขึ้น
ไม่น่าไอ้เคลียร์ได้พยายามดักเอาล่างหน่อยดิ
เปิดเปิดเปิดพี่พิมพ์เปิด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 
ไปเหี้ยดิ
โอ้เสียดายได้นะตัวนี้ตัวเลนเนี่ย
ได้ต่ออุ้ยไม่ได้
เอา
ได้
ไม่เอาเฮ้ยไม่ โอ้โห แม่งโดดมาซะ
โอ้
หล่อเท่นะ โดดให้โดดให้โดดให้
เอ้ยได้
ได้ต่อ
ไปไหน
ได้ได้ได้
ได้ต่อ
ไปไหนไปไหน
โอ้กลัวเกินเอาไปใส่ดิเออ เนี่ยดูเทพตี จับกบไปสี่ตัวโคตรโหดเลย
5 นาทีเราด้วย
ตีแตกเฮ้ย มาพี่มา
แป๊บแป๊บแป๊บ
โอ้แป๊บโอ้จบแล้ว ให้กด skill มันโยกแล้วมันโยกแล้วมันโยกแล้ว
ไป ต้องสับไปเนี่ยป้อมแตกสองฝั่งแล้วอะ
ไม่ต้อง เคลียร์คีปเถอะเหี้ย คีปบน เฮ้ยเนียนเนียนอยู่เนียนอยู่เนียนอยู่ยื้อไว้
สวยว่ะ
ไม่บวกสุดนะ
ดึงต๊อด เอาเลยเอาป้อมเอาป้อมเอาป้อม โอ้โหตอน
บนอ่ะคีบบน
เกือบเกือบเกือบ
ตายตายไอ้เหี้ยเทียวตาย
โดดมาละ
มันไม่กินตายไม่กินมันตายใช่ไหม
ตายตายตาย
ไอ้เหี้ยเกือบรอด กูกลัวมึงไกลบ้านไงตอบ
ถอยเถอะ
ติดดึงช่วย
กูจะตายไปเนี่ย
เฮ้ย หนุ่มบ้าว
เอ้ยได้ตายตายตายไอ้เหี้ยแม่งยังวะ
ล่างแตกว่ะ
ปาดอกว่าวหนึ่ง
พี่พีเอาจังวะเอาจังวะ
ปาดอกว่าวแล้วหนึ่ง
ไม่ต้องไม่มีโดดใช่ไหมไม่มีอันติใช่ไหม
เดิน แต่นี่ตี
หืม <laughs> ไม่ตอดเว้ย ไอ้นี่แม่งเดินโยก
ไอ้เหี้ยมันรอดไอ้สัส
ไม่รอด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 
รอด
มาเล่นกลับแล้วมั้งนะ
ไม่รอดไม่รอด
อ้าว
มันตายมันตายมันตาย
ไฟฟ้าช็อตตายเหรอ ไอ้เตี๋ยวเตี๋ยวว่า
เอามาเนี่ยเอาตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย โอ้โหโต๊ด
โคตรเหม็นเลยเหี้ย
พี่พิมพ์ อันติมี
สวย
ไม่เอาป้อมต่อ <laughs> เออแต่ละ
กูอยากใจคำนวณ
ด้วย ตามแผน
เริ่มปวด ตาจะพังเลย ไอ้สัจจายัง
จะได้ทอยแล้วว่ะ
ได้เดือดพอยแล้วเหรอ
โอ้ยยืนได้ทอยมาเนี่ยบวกชิล
ตัวยังโหด โอ้ย
เอาดิโต๊ะเดิน
กูดึงมีแล้ว
โดดโดดเอาต่อเอาต่อเอาต่อ
ทีเดียว โอ้ไอ้สัตว์เอ้ย
กู
ไอ้ตีหมดตีหมดตี้หมดตี้ โอ้ยเดียว
ว้ายรอด
โอ้โห
โอ้
รอด
ใครไม่ทำตายไว้เหี้ย
รอด
ตัวเซฟิตี้แบบมันขาดขาดเกินไม่ใช่ดาเมจมันอะ
เฮ้ย
บทจะแรงก็แรงเกิน
เออ จับกบสวย
เฮ้ย
เหี้ยเหี้ยตัว ดีเย่
โอ้เย่เย่
เฮ้ยได้ถอยแล้วได้ถอยแล้ว
เย็น
ตัวต้องขอมคมอ่ะมันจะดึงมาทำไมนี่
ว่าง
เอาดาร์กเอาดาร์กเอาดาร์ก นี่นี่นี่เอานี่นี่หน่องบ้าวนี่หน่องบ้าว โอ้
ไอ้เหี้ยฟาด เชือกสั้นไปหน่อยเหี้ย
ตัวถอยนะเพื่อน
เออโซนโซนอยู่โซนอยู่
ไปไปกลับไปเอาดาร์กไปเดี๋ยวกวนตีนไม่ให้ ไม่กวนตีนไว้ใจ
รอซื้ออยู่ ที่อยู่นี้เนี่ย เขายึดแล้วโดนยึดป่าแล้ว
เฮ้ยปล่อยกลางเลยเหรอ พี่เทียวบอก จะเอากลางว่ะ เฮ้ยโต๊ะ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 เอาเอา ไม่ต้องล้ำไม่ต้องล้ำ <laughs> เอากลางเอากลาง
โอ้ยเหี้ยโดดออกไม่ทันเลยอ่ะโดดออกแทบไม่ทัน
อุ้ย
ไม่มีล้างมีล้างล้างเพียทุกอย่างเลย ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว
โอ้โหกูตายกูตาย
เอ้ยเอาเอาเอาหน่อย
เกิน
อีกตัวหนึ่ง assist 10แล้วเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย
ในบ่อ
<laughs> มันไม่ออกมาเลยวะ อีกตัว assist 10แล้วอีกตัว
เนี่ย
นี่ไงฟอเรนฟอเรนแทน
เอื้อตายสัตว์
เออ assist พอแล้วไม่เอา kill ออก
แต่ซีนี้พอดีเลยเนี่ย
โอ้ my god
ไอ้เหี้ยง่วงว่ะนอนอ่ะ
พี่ตอด
สุกี้แบก เออโตดอะไรอีกจ้
ไปได้ ปวด
อะไรเนี่ยโอ้โห
า
ตานึงเหรอ
จ้า เอ้ยจ้า
โอ้
แถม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 
แถมแถม
จะหลับแล้วเนี่ย
เฮ้ยหลับได้ไงวะ
แถมแถม
ดี
โอ้ยคอมหนึ่งแล้วดีใจน้ำตาจะไหล
คอมเหนือเหรอ
ที่จริงกูคือควรขึ้นคอนอะไรไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ยอะไรครับเนี่ยไม่ได้ MVP โอ้
เออ
ไม่ตายเลย
ดู ผม 15.3 คูณ 11.6 กันนะ
โอ้โหเหี้ยกูทำ